แบบฝึกหัดฟื้นฟูการฟังอ่านภาษาจีนฮั่นสำเนียงขักกาปั้นซั้นขัก เกียดซี้ตอนที่ 4 เรื่อง เหง็ว วัว เชี้ยง เชี้ยง ช่อ ปู้ ซ้อง บนลานหญ้าเขียวขจี หยิด แถว เหง็ว หมา วัวตัวเมียหนึ่งตัว หยิด แถว เหง็ว กู้ วัวตัวผู้หนึ่งตัว ช้อย กั๋ย คี้ ต้อ ยืนอยู่ที่นั่น shid nun nun gai ciang co กินหญ้าเขียวอ่อนๆ จ้อง เหง็ว อา ก๊อ เด็กหนุ่มเลี้ยงวัว ช้อย ถั่ย สู่ ฮ้า ช้อ นั่งอยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ha zhiu ngid tou ตอนบ่ายพระอาทิตย์ goi oi log san ใกล้จะตกดิน จ้อง เหง็ว อา ก๊อ เด็กหนุ่มเลี้ยงวัว เคี้ยน เหง็ว จ้อนคื่อ งิบ หลาน จูงวัวกลับ
เข้าคอกวัว
และสำหรับท่านที่ต้องการฟังเฉพาะขักฝ่าล้วนๆ นะคะ จัดให้ตามคำเรียกร้องนะคะ Ciang ciang co bu shong Yid teu ngiu ma Yid teu ngiu gu Choi gai kii do shid nun nun gai ciang co Zhong ngeu a go Choi thai shu ha cho Ha jiu ngid teu Goi oi lok san Zhong ngeu a go Kien ngeu zhon khue ngib lan คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดย แจนเสียงฟุย แจนเสียงแย้ว คุณธเนศ และคุณเทียนชัย จันตระกูล และขอขอบคุณลุงเกา ตู่กู้นะคะ ทีมเรียงความและแปล ป้าหยิบให้เสียงประกอบในโครงการฟื้นฟูภาษาขักกาโดยจิตอาสากลุ่มเสียมหลอขักกาหงิน วัฒนธรรมขักกา ไม่สืบก็สูญ